เด็กหนุ่มจากดาเกสถาน หาเลี้ยงชีพด้วยอาชีพรปภ และแบ่งรายได้ไปเป็นทุนฝึกซ้อมมวย ปัจจุบันเขาคือนักมวยไทยที่ถูกจับตามอง ด้วยฟอร์มอันดุดัน และฝีปากอันกล้าแกร่งพร้อมปะทะกับทุกคน อับดัลลา ดายาคีเอฟ
Hey, guys, top five in bantamweight. Don't run. I come for everyone. I smash everybody. Doesn't matter first round.
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมไปเจอนักมวยที่มีประวัติค่อนข้างที่จะน่าสนใจอยู่พอสมควร ซึ่งปัจจุบันเขาก็ยังเป็นที่พูดถึงในวงการมวย ไม่ว่าจะเป็นฟอร์มการชกที่ผ่านมา หรือล่าสุดมีภาพที่เขามองซุปเปอร์เล็กด้วยสายตาเย้ายวนกวนบาทา แบบต้องการปะทะกับซุปเปอร์เล็ก มันทำให้เกิดกระแสอยากให้เขาเจอกับซุปเปอร์เล็กจริงๆครับ ซึ่งทางซุปเปอร์เล็กนั้นก็เหมือนที่จะพร้อมบวกอยู่แล้ว โพสต์ถ้าอยากเจอก็ไปแจ้งบอสชาตรีได้เลย เรียกได้ว่าสร้างเรตติ้งให้กับรายการวันได้พอสมควร แต่จะว่าไปนวมเล็กอะไรก็เกิดขึ้นได้ คนไหนพลาดบนเวทีก็สามารถเตรียมตัวหลับได้เลย มันไม่สนนะครับว่าใครจะเป็นแชมป์โลก
เนี่ยครับชาวต่างชาติก็ผ่านน้ำหนักได้โดนซ้ายไปแล้วนะครับซ้ายครับแข้งซ้ายออกเหยาะแหยะไปเล็กน้อยนะครับทางด้านของมาลาเทสตาแล้วก็หน้าคว่ำลง
มาวันนี้ผมจะพาไปดูเรื่องราวของผู้ชายคนนี้นะครับว่าก่อนที่เขาจะเข้ามาชกในรายการวันเขาผ่านอะไรมาบ้าง อับดัลลาเกิดที่ดาเกสถานประเทศรัสเซีย นี่แหละครับมันน่าสนใจตั้งแต่สถานที่ที่เขาเกิดมาแล้ว เพราะว่าดินแดนแห่งนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นแหล่งเพาะบ่มนักสู้ระดับโลกหลายคน ไม่ว่าจะเป็นคาบิฟนูมาโกเมดอฟ แชมป์โลกไร้พ่ายจากเวที ยู เอฟ ซี และอับดุลลาชิต ซาดูลาเอฟ เจ้าของเหรียญทองกีฬามวยปล้ำโอลิมปิก รัฐนี้ที่เขาอยู่นะครับ มันเป็นรัฐที่มีสงคราม การก่อการร้าย มันเป็นพื้นที่ที่มีแต่ความรุนแรง ดังนั้นกีฬาที่ popular ในนั้นมันคือมวยปล้ำ ซึ่งมันเป็นรากฐานความสำเร็จของนักมวยรัสเซียหลายๆคน อับดัลลาเริ่มเรียนมวยไทยตั้งแต่อายุ สิบสาม ปี เพราะว่าแค่อยากทำตามเพื่อนๆเท่านั้นเองครับ เหมือนกับเด็กวัยรุ่นทั่วๆไป และพอซ้อมมาเรื่อยๆ มันก็เริ่มที่จะติดใจ เริ่มชอบมากขึ้น จนเขาเนี่ยยอมฝึกซ้อมอย่างหนักเพื่อที่จะได้เป็นนักสู้อาชีพให้ได้ ระหว่างนั้นเนี่ยเขาก็เริ่มชกมวยตามรายการแข่งขันแถวบ้านเกิด และสามารถเอาชนะตัวตึงๆโหดๆในแถวนั้นได้เลยนะครับ จนเขาได้เป็นที่รู้จักในวงการมวยไทยของรัสเซีย ก็คือเริ่มดังเริ่มมีแฟนมวยมาบ้างแล้ว โดยตลอดเส้นทางการเป็นนักสู้ของเขานะครับ อีกด้านหนึ่งของเขาก็มีอาชีพเป็นรปภนะครับ เพื่อหาเงิน แล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็แบ่งออกมาเพื่อเป็นทุนสำรองในการฝึกซ้อมมวย ในเวลาว่างที่เขาทำงานเนี่ยนะครับ เขาก็จะชอบเปิดดูรายการวันอยู่บ่อยๆครับ ดูไปดูมาจนเขาตั้งเป้าว่าอยากจะเข้ามาต่อยในรายการวันซะเอง จนมาถึงอายุ ยี่สิบ ปีนะครับ อับดัลลาตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับ เดินทางสู่ประเทศไทย ต้นกำเนิดมวยไทย เพื่อต้องการขึ้นชกในรายการวันลุมพินีตามรอยเพื่อนสนิท อิลยาส มูซาเอฟ ที่ได้เข้ามาต่อยไปก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งในไฟต์แรกของอับดัลลานะครับ ก็คือในศึกวันลุมพินี สามสิบเก้า นะครับ แล้วก็ได้เอาชนะไปอย่างสวยงามตั้งแต่ไฟต์แรกเลยนะครับ แล้วก็เอาชนะนักมวยไทยไปได้หลายคนมาก ไม่ว่าจะเป็นองค์บากแฟร์เทค สิบหมื่นโค้ดนาย เสมาเพชรแฟร์เทค แล้วก็ล่าสุดนะครับ เขาเอาชนะนนทชัยจิตเมืองนนท์ แพ้เพียงแค่คนเดียวนะครับ ก็คือยอด ไอ คิว เท่านั้นเองครับ ที่เป็นนักมวยไทยที่เขาแพ้
I Q.
นั่นแหละครับ ยอด ไอ คิว ดับซ่าเดยาคีเอฟครับ หลังจากที่ชนะมา สี่ ไฟต์ติด
สไตล์การชกของเขาเนี่ยนะครับ ไม่ต้องบอกก็รู้เลยนะครับ ว่าต้องเป็นมวยหมัดแน่นอนนะครับ เน้นแบบโป้งเดียวจอดตามสไตล์หมัดรัสเซียอยู่แล้ว เดินบู๊เดินเบียด แต่ก็มีการใช้ศอกและเตะตัดล่างได้ดีอยู่นะครับ บอกได้เลยว่าไอ้สไตล์แบบเนี้ยนักชกไทยไม่ค่อยที่จะถูกใจเท่าไหร่นะครับ ค่อนข้างที่จะแพ้ทางมวยแบบนี้ แต่มันก็มีวิธีแก้อยู่นะครับ ซึ่งมันก็มีนักมวยไทยหลายคนทำให้เห็นในการแก้เกมนักมวยลักษณะแบบนี้อยู่แล้วหลายคนนะครับและมันก็มีนักมวยไทยอยู่หลายคนนะครับ ที่คิดจะไปลองของแลกหมัดกับนักมวยรัสเซียนะครับ บอกได้เลยว่าอันเนี้ยถ้าไม่แข็งจริงอ่ะมีหลับแน่นอนนะครับ ถ้าคิดจะไปแลกหมัดกับเขานะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามีอะไรดีนะครับ ควรจะใช้ตรงนั้นเป็นจุดเด่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกอดคอตีเข่าฟันศอก ส่วนเตะขาเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเห็นมาหลายคนแล้วไอ้พวกที่ชอบเตะขาเนี่ยคือบางทีนะครับ มันเตะไม่ทันนะครับพอเตะไปแล้วก็โดนสวนหมัดกลับมาอีกนะครับ ผมว่ามันไม่ค่อย work นะ กับการที่เตะเตะขานะครับ ในส่วนตัวผมเนี่ย ผมว่าถ้าจะแก้ทางมวยแบบนี้นะครับ ต้องอย่าให้เขาเดินนะ เราต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าหานะครับ เดินเข้าเบียด เข้ากอดตีเข่าเข้าไปเน้นๆนะครับ นี่แหละวิธีการที่จะเอาชนะมวยแบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็มีให้เห็นหลายคนแล้วนะครับ ที่เขาเข้าไปกอดไปตีเข่าแล้วก็เอาชนะมาได้นะครับ เขามีหมัดเราก็มีเข่าเหมือนกันครับ เราต้องใช้จุดเด่นตัวเองให้เป็นประโยชน์ ครับ นี่แหละครับ ก็เป็นเรื่องราวของอับดุลลาดายาคาเอฟนะครับ หากใครชอบคอนเทนต์นี้ก็กดถูกใจและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ